สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มากินข้าวนำกันข้าวเช้ามื้อนี้ก็ เอ้ย ข้าวเช้าวันนี้ โอ้ หวานสีจั่งซั้นเด้อ เย็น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  วิศวากันเถอะ อืม หลอดอยู่ไสล่ะหลอดที่ว่า หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง <laughs> อ๋อ มีแฮง ชื่นใจเด้ ข้าวแต่ละที เครื่องดื่มเย็นๆนี่โอ้ย มันช่างมีแรงผลักดันซะเหลือเกิน โอ้โห เอาสักหน่อยหนึ่ง แซ่บๆเลย เว้าซะ ซื่อๆนี่ล่ะ ปึ๊บ